ขอขอบพระคุณที่ท่านเข้ามา กดแชร์กดไลค์ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang มายามใดก็สวัสดีพี่น้อง มีทั้งกินทั้งห้อง น้องใหม่อย่ามาอยู่ในวงการ หากว่าเจ้ารำคาญ ให้เฝ้ากดแชร์กดไลค์ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ย้อนโควิดจังเป็นหลายตัง ไผว่ากะซ่างบ่สนคำเพิ่นว่า มักเฮ็ดหยังกะเฮ็ด มักกินหยังกะเฮ็ด อย่าได้ตีกัน โอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มันก็สิมีต่อต่อต่อไปเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพี่น้องมาสอยสี สวัสดีพี่น้อง ก่อนสิเดินทางเฮาก็จัดนิดหน่อย อยากพาพี่น้องมาหน่อย โอ้ย ไปถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปจักหน่อยกันนะท่านผู้ชม หน้าตามันงามๆ นี่ หน้าตาสวยๆ ที่ว่าคันใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายมันบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันสู้กล้องวิดีโอบ่ได้ เอ้ย กล้อง iPad บ่ได้พี่น้อง บ่ได้กินหรอก นั่นจะว่า บ่ แข่งกล้อง แข่งกล้อง <laughs> พี่หมวยกัน เราจะเดินทางคืนนี้นะคะท่านผู้ชม แต่เราก็จะโซ้ยก่อนไป อยากพัก นี่มาห้องอะไรเหรอ เปิดมือถือห้อง เอาเขียงห้องนี้ก่อนเนาะ นี่เกือบสุก สิได้เข้าใกล้กล้องนี่มา โอ้ย ซ้ำเก่าไม่เตา แม่เต่ากับแม่เต่าด้วยเหรอนะ <laughs> ก็บอกเก้าอี้มานั่งกินนะท่านผู้ชม เอายืนกินก็เก๊กอะ เราก็โซ่อะท่านผู้ชม เล็บมือลูกเฮ็ดให้นะ เบ้ยงามว่ะ ต่อเล็บนะคะ ต่อเฉพาะตรงนี้นะคะท่านผู้ชม คงเสียตั้งโดนแล้วเนี่ย ที่ว่าสิบ่เฮ็ดนิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างนี้ เพราะหยังว่าติ มันเฮ็ดงานบ่ถนัดท่านผู้ชม มันเฮ็ดงานบ่ถนัดนะพี่น้อง <laughs> สั่งขวดมา ขวดมาเนาะ แซ่บคือเก่าอะ เครื่องออก 3 ทุ่มพี่น้อง มีเวลาจักหน่อย เฮาตำบ่เข้มเด้อแม่เด้อ เพราะว่าหยังเตรียม เฮาสิได้กินคำใหญ่ๆ โอ้ย ตายแป๊บ สิออกไปเก็บบักเขือไปฝากสาวๆ ได้ผักหอมกับผักโหระพามาเช้า คนสวยมันไปไวโพด ส่วนมันสิแก่กลับมา 2 อาทิตย์โดนอยู่เด้ เอาปลาแดกไปนำ กับบักนาวขวด ผงชูรส จบ <coughs> ลูกว่า ป้าแม่ก็ อันปลาแดกไปหลายขวดแต่พะนะ เตรียมสองขวด 2 อาทิตย์นะ ย่านบ่พอ หลายแต่ว่า สิพากูไปกินแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอก โอ้ย สูเศร้าซะ กูจะกัดตอนปลาแดกซะนำพุ้นละ <laughs> บ้านไผบ้านมันเนาะ เอามาม่ารสต้มยำไปนำ กันตาย ยังจะได้กะมื้อละซองก็ยังดี เห็นบักแตงเลยซื้อบักแตง เห็นแครอทเลยตำบักแครอท ส่งๆ ใส่น้ำปลาแดก แก้ขัดได้อยู่เด้อครับผม ครับ โอ้ย แซ่บ บ่ใส่น้ำตาล แม่ง โอ้ย ครับ รอบแรกนี่กินอีก ยังรอบเช้าเนี่ย ถั่วสดๆ มันก็แซ่บ จ่งไว้สี่ห้าหกหน่วย มันจะเอาแนวมัน เด้อ ใส่บักกอก คนเวียดก็จะว่ามันปวดขาเนี่ย กินบักเขือมันปวดนะ แม่นอยู่บ่ เขาเจ้าบ่กิน เขาเจ้าบอกมา บ่กินก็มีอยู่ มันเจ็บมันปวด <laughs> ลวกทั้งปักใจเลย จะเอาไปเก็บอีกอยู่ ผักหอม เก็บไปสาวๆ ลูกก็ไปเที่ยวนิวยอร์ก ลูกไปก่อนแม่ได้มื้อเช้า สุดยอด คักบ่พี่น้อง อเมริกา บักกอกแช่แข็ง ซื้อมาแต่ชิคาโกบาง 3-4 ถุง มาตำใส่กุ้ง สิไปฝากลูกเขยปอยกัน ลาวมักกิน คิดฮอดกันเนาะ สิไปอยู่จั่งใด 2 อาทิตย์อะ <laughs> ท่านผู้ชม คนเคยเฮ็ดงานจะอยู่ไหน 2 อาทิตย์ไหม น้องแป้งว่าแป๊บเดียวแม่เนาะ บ่อึดแนวเฮ็ดดอก น้ำหนักสิลดกันมาบาดนี่ล่ะ แม่นบ่ <laughs> มาตั้งไปเสิร์ชเบิ่งร้านอาหารไทยอยู่ สิไปพิซซ่า สิไปมอน อิหยังโกโก้ ซัมติง สิไปฟลอเรนซ์ สิไปเนโป ไปสิ ไปเวนิส สิไปโรม เอฟซีผู้ใดอยู่แถวอิตาลีแนะนำร้านอาหารไทยเด้อพี่น้องเด้อ ไกลๆ ร้านนี้แซ่บ คนไทยเนาะ เฮาก็ต้องคิดฮอดอาหารบ้านเฮา แซ่บบ่แซ่บก็อดสากิน ว่าแต่อย่าหวาน หวานกูเทถิ่มต่อหน้าเลย ต้องถามก่อนว่าหวานบ่ บ่เด้อ จะมาสั่งเอาบ่หวานก็บ่ได้เนาะ ซอสก็จะปรุงมาแล้ว สิอดสากินหมดจาน เบาหวานก็ขึ้น 300 เท่านั้นท่านผู้ชม น้ำตาล <laughs> คือซดเข้าไปคำหนึ่งมันก็เป็นน้ำตาลแล้ว เชื่อมแล้ว มันเป็นเบาหวาน เบาหวานก็ไม่เยอะหรอก อยู่ในควบคุมได้ หมอว่า โอเคท่านผู้ชม แต่มึงก็แซ่บๆ เด็ดมึงอ่ะ ไปเมืองงามกินตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง หลานว่ายายคือบ่เฮ็ดสีฟ้า โอ้ย กูกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> เกี่ยวกันอยู่ว่า <laughs> หลานว่า มันเกี่ยวกันหม่องไหนกินข้าวบ่แซ่บนะ <laughs> เดี๋ยวไปตัดหญ้าข้างๆ ไป เช้าฝนบ่ทันตก แล้วหลานจะมาตัดกลางๆ อากาศฮ้อนๆ ท่านผู้ชม โอ้ย อเมริกาฮ้อนกว่าเมืองไทยนะ กินหมด มีอีกรอบแลงพร้อม บ่หมด บ่นี่หรอก แซ่บปานนี้ น้ำหนักลดจ้ะ เมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 148 49 ขึ้น 50 สมัย 2 ปีที่แล้ว แล้วนี่ 140 ค่ะ อีก 10 พาวมันก็สิได้ส่ำมาแต่เมืองไทยใหม่ๆ เลย อีก 10 พาวสิได้ส่ำมาจากเมืองไทยใหม่ๆ ท่านผู้ชม ฝันไปเถอะ <laughs> แซ่บตัว บ่แหลแล้ว ต้ม มันสิวันหยุด มันจะมีหยังก็ซ่างไปกินฟ้าวคือเก่า คนมันชินแล้วพี่น้อง ร้านลูกสาวเปิดแล้วพี่น้องเนาะ เปิดแล้วนะคะท่านผู้ชม คิดผิดอยู่หรอใส่สีแดง ถ้าแล้ว <laughs> โอ้ คิดผิดอะไร โอ้ย สร้างลูกค้าได้ เจ้าของร้านมา <laughs> สร้างลูกค้าได้มันเยอะ <laughs> มันสั่นออกมา มันหัก ต่อปลายมันจักหน่อย เอาค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ย ปวดขา นางถักขา